หยุดคุณอย่าเพิ่งพิมพ์อะไรทั้งนั้นเพราะว่า ต่อคลิปนี้กูจะพูดเสียงดังใครว่ากูเสียงเบา ตีปากเลยไอ้เหี้ย เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมต้นข้าวกันนะเนี่ยซึ่งนี้มาอยู่ในแมปปากัว แหกคุก ใช่ อยู่ในแมปปากัวแหกคุกซึ่งสาเหตุที่ตัวละครนี้ถึงได้มาติดคุกเหรอเหตุผลง่ายๆเพียงแค่เด็ดเพียงข้อเดียว ยืมไปกับเพื่อนแล้วเมื่อคืน เฮ้เฮ้ มุกเฉียบเลยไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เหี้ย จะแม่งติดคุกไอ้สัตว์ โอเคถ้าใครชอบ ก็จะไปดู อะไรวะ <laughs> ก็จะไปดู ช่วงถัดไป งั้นถ้าใครมือว่างก็ กด subscribe และกดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็แชร์แล้วก็กดไลค์ นั่นไปเลย เดี๋ยวผมกล้องแป๊บ ก่อนเราจะมาเริ่มทำแมป โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะมาเริ่มเล่นเราก็ อะไรวะ ก่อนเราจะ มาเริ่มเล่นแบบนี้ เราก็อ่านกฎก่อน ผมก็อยู่สูงศูนย์ คนสร้างอะไร ก็ช่างหัวไป กดห้ามทุบบล็อกห้ามใช้ game mode อะไร เว้นแต่ถ้าไม่ผ่านจริง แล้วระดับผมเหรอผ่านอยู่แล้วชัวร์ไม่ใช่ game mode หรอก map เรา save ละมั้ง map เราละมัน bug เหรอ อยากให้ผู้เล่น save อ๋ออยากให้ผู้เล่น save คือ กับเตียงนอนไอ้เหี้ย เรามีเตียงวางให้นะคะ พ่อคุณรามแข็งไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ขอให้สนุกนะคะนี่สิจึงพิมพ์ถูกโชคดี เดินไปตามทางค่ะโอเค อะไรก็เขาบอกให้เดินตามทางเขาไม่ได้บอกให้เดินตาม redstone torch ไหนดูสิ เริ่ม save โอเค เริ่มไป อ่ะ โอเคเขาวงกตเราจะไปทางขวาหรือทางซ้ายหรือตรงหน้าดี ไปทางขวา ตึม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  เลี้ยวเลี้ยวอ่ะเหี้ย เริ่มมาให้เขากดเลยเหรอ แค่เขากดแค่นี้ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ทางนี้น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องนะผมว่านะ ตึ๊บไม่ใช่ ทางนี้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 แหละ อืมอืม อืม ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวไปดูมั่วแล้วเราก็ถึงเองนั่นแหละ แล้วจะเก๊กเสียงหล่อทำไม ไม่เข้าใจเลยจริงๆเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์เพลงเราไอ้เหี้ย ตอนนี้มันยังโดนลิขสิทธิ์ไม่ What โอเคเราก็ผ่านด่านนี้มาแล้วอย่าง ง่ายดายกันนะ โอเคด่านที่2เราก็เซฟ โอเคสปีดเหรอ โอ้ย กูยังไม่ได้เตรียมอะไรเหี้ยเลย3 2 1มันจะไปยากอะไรวะ ก็อีแค่วิ่ง ได้ง่ายๆได้ง่ายๆเมื่อกี้แค่2เทสผมแค่ลองไปเฉยๆนะแค่ทดสอบ อย่างของจริง อ๋อ ผมมีทริคแล้ว โอเค แต่ เขาว่าห้ามใช้เกมโหมดแต่เขาไม่ได้สั่งห้ามให้ได้ให้มันค่ำซะหน่อย ง่า งอ แม่ปลากลัวจะมาสู้กับความเหลี่ยมได้ อ๋อ ไม่ได้สินะ เหลี่ยมไม่ได้ ไม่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 เราจะไม่ใช้เกมโหมด ปึ๊บ โดด ฮะ ง่ายๆ เดี๋ยวมึงยังไม่หายอีกเหรอ โอเคหายละ นมค่ะ แล้วจะตัดทำเพื่ออะไรอ่ะ ปลากลัวเหรอ แบบนี้มีกี่เลเวลวะ จึ๊บปึ๊บได้ง่ายๆอ่ะ แหม แค่ทดสอบนะทดสอบแค่ทดสอบนะ เราคิดอะไรมากเขาไปใส่บาเรีย ผมว่าเขาตอนนี้เขาใช้บาเรียแน่ๆเลย ผมว่านะ แมปแม่งเหลี่ยมกูละแมปแม่งเหลี่ยม ปึ๊บ เราต้องค่อยๆไป เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าวู่วาม เสียน้องชาย อย่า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  อย่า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  อย่า เพียงแค่4บล็อกเอง ใกล้ถึงแล้ว โอ้เกือบ เย้ วู้ ตื่นมาปุ๊บ นี่แหละ เซฟ อันที่4รั้วเหล็ก ชิบหายละ ไม่เคยเล่น ด่านรั้วเหล็กมาเลย จึ๊บ โอเค ไม่ มันจะไปยากอะไรแค่รั้วเหล็กแค่รั้วเดียววะ เราก็ผ่านด่านนี้อย่างง่ายดายนะ ไม่เห็นใช้เกมหมดเลย อันที่เห็นเมื่อกี้นี้ก็ลืมไปซะนะ เราต้องทำ เซฟแล้ว รั้วไม้เหรอ แทนที่จะรั้วไม้มาสักรางเหล็กนี่นะ ว่ารั้วไม้มันง่ายจะตาย แบบเขามันบักรู้กูเล่นไก่ แบบเขามันบักรู้กูเล่นไก่เองวะ ฮะ มันจะไปยากอะไรอีก ฮันแน่ อันแน่ ใครไต่รั้วเหล็กใช่ไหมกูเหลี่ยมแม่งเลยเฮ้ยกูเหลี่ยม มันลื่นยังไงวะมันลื่นเหรอ พื้นมันลื่นเลย อีกกี่ด่านวะ น่าจะแป๊บเดียวนะ มันลื่นอะไรวะ แม่งลื่นอ่ะ มันลื่น มันลื่นเหรอท่านผู้ชม เอาจริงละ ระวังค่อยๆค่อยๆ มันจะเลยแล้วนักหนาวะ โอเคผมขอใช้สิทธิ์เกมโหมด ครั้งที่2แม่งไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย โอเคแล้วก็ว่า ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ใช่เลเวล5หรอ โอเคเซฟ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ระวัง อ๋อ ฮะ ง่ายจัดจ้า ว้าว ลูกปูเข็ม เอานะ3 2 1น้ำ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  แบบนี้มันง่ายเกินนะครับ อะไร ลองหน อะไร ไม่ไหวลอง ค้นหาทางลัด ขวา เลยครับ ไม่อะ มันต้องซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับเนี่ยฮะ ทางซ้ายเสีย อย่ามาหลอกกันให้ยากเห็นไหม ทางขวา ไปไงวะ มันคือชื่อว่าล่องหนใช่ไหม โอเคอยู่ตรงนั้น โอเคผมขอใช้สิทธิ์เกมโหมด ครั้งที่3ใครจะผ่านได้วะ โอเคเซฟ นี่คือ อู้อะ กูรู้เลย เต็มไม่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  เอาเขียนกดผิด อ่าฮะ อ๋อหิว อย่า ใครมันจะไปผ่านได้วะ อ๋อกูเลยแล้วที่เขาว่าแมปบัก ใครจะไปผ่านได้วะ โอเคผมแบบ ผมขอไม่นับแบบนี้นะแมปกระบองเพชรเนี่ย มันผ่านยังไงวะ โอเค เซฟ แนวนี้เนี่ย แอดผู้ชายเจ้าเล่ห์ มีทางลัด ค้นหา ดู โอกาสเจอ 1% ทางลัดเหรอ ไม่เห็นมีเลยเหรอ ไม่เห็นมีเลย ไม่มีเลยเรา เขีย อันแน่ ต่อสู้ นี่ของ โอ้โห โคตรอุ่นใจ ของแต่ละอย่าง ของแต่ละอย่างเนี่ย ของแต่ละอย่างนี่ โอเค คุณพร้อมจะตายที่นี่ไหมครับ ครับ คุณพร้อมจะนอนไหมครับ เออว่าจะไปบวกกันตรงๆทำไมวะ โอ้ชิต easy dude เอื้อ อืม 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 กูเซฟตรงนี้ มึงไม่ทำให้เกาะเพชร enchant หรือไงฮะ ไม่ทำเพชรทำให้เกาะเพชรเอ็นทรง enchant เหรอ ฮะอ๋อไอจะคนทำแบบถึงเป็นผู้หญิงกู พูด หยาบนะฮะ ไป Wither Skele แบบนี้ใครจะไปรอดใครไปรอดใครจะไปรอด ไม่เอ็นชง enchant ให้เลย ไอ้ด่านกระบองเพชรนี่ใครมันเป็นคนคิด ใครมันจะไปผ่านได้ ไอ้รั้วไม้กับรั้วเหล็ก มันต้องสลับกันโว้ย ต้องสลับความยากกันโว้ย โอเค เออ โอ้ กูว่ากูจะไม่ตายเพราะอะไรหรอก ผู้สร้างแมมสองคนฮะอยากรู้ว่าใครมันสร้างด่านกระบองเพชรวะ ออกจากคุกได้แล้วสินะคุณนักโทษใช่ ขอให้โชคดี จบละไม่มีอะไรมาก แจกต่ออย่าลืมให้เครดิต อย่าให้มีภาคตอนไหมจ้า เฟซผู้สร้างนี่ครับนี่ก็คือเฟซผู้สร้าง นี่ด้วย ใครจะไป กดติดตามเขาก็ได้ นะอะไรเนี่ย จบละอ่านทำไมออกเถอะ โอเค งั้นก่อนจะปิดนั่นก็เป็นพิธีการที่เราจะทำการ จบ ปิดเปิดออกจากแบบนี้นะ ซึ่ง นี่ก็เป็นพิธีการของเราเลย เพราะว่าเราเล่นจบแล้ว ฮะ ฮะ ถ้าใครนั้นผมก็ฝาก อะไรวะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของ Cutter Game กันนะ สำหรับอย่าเพิ่งสิ อย่าเพิ่งจบตอนนี้ยังวางระเบิดยังไม่เสร็จเลย เอาไปเช็ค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  สำหรับวันนี้ขอครับบ๊ายบาย อ้าวทำไมไม่ระเบิด ระเบิดสิระเบิดระเบิดระเบิด อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลยสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ของครับบ๊ายบาย เย้